ดีจริงอ่ะทุกคนดูนี่นะคะ นี่ฝั่งซ้าย สูตรนี้ดีจริงๆอ่ะดูเปรียบเทียบนะคะ นี่ซ้ายนี่ขวา ซ้ายนี่คือใช้ขวาไม่ได้ใช้นะคะ เราไปพอกแค่ครั้งเดียว จะเห็นข้อแตกต่างเลยว่ามันชัดเจนมาก นี่ เห็นไหมคะ ชัดเจนมาก ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำสูตรขาวจริงขาวจังชั่วข้ามคืนค่ะ สิ่งแรกที่เราจำเป็นจะต้องเตรียมเลยก็คือน้ำเกลือ น้ำเกลือยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ใช้สำหรับนี้นะคะทำความสะอาดผิวภายนอก และสบู่ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็นเบนเนตสีม่วงนะคะ สูตรนี้ขาวจริง เฉพาะตัวสบู่จริงๆใช้แล้วก็ขาวใสอยู่แล้วค่ะ และตัวสุดท้ายวัตถุดิบที่เราจะใช้ในการทำสูตรขาวนี้ค่ะ ขวด ขวดอะไรก็ได้ค่ะ นี่มนใช้ขวด reuse ซึ่งเป็นขวดที่มนใช้หมดแล้วนะคะ เป็นขวดที่มีลักษณะใสๆนิดนึง เพราะจะทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่าข้างในมีอะไรและทำแบบไหนค่ะ ก็เข้าสู่ขั้นตอนวิธีการทำกันเลยนะคะ ไม่ได้ยุ่งยากแถมลงทุนน้อยขาวจริง อย่างที่พูดไปค่ะ สบู่ยี่ห้อนี้จริงๆใช้เฉพาะตัวสบู่ก็ขาวอยู่แล้วนะคะ แต่มนอยากจะฟังมนให้จบและทำตามขั้นตอนและเคล็ดลับของมนมันไม่ได้มีแค่สบู่และวิธีการทำค่ะ สบู่ที่เราใช้มนบอกเลยว่าเขาจะไม่ได้มาในรูปแบบที่ควบแน่นมาก ฉะนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเนี่ยมันขาวจริงๆนะคะ มนบอกเลยมันใสขึ้นจริงๆ แล้วเดี๋ยวมนจะสาธิตวิธีการใช้ให้ได้ผลอย่างที่มนทำใช้เองและดีจริงค่ะ สบู่พอได้มาแล้วมนแนะนำให้หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้จากสบู่ก้อนแบบนี้ที่เขาควบแน่นมาเป็นสบู่เหลวๆ ฉะนั้นเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นตามชอบเลยจะหั่นแบบไหนก็ได้ ขอให้ได้ชิ้นเล็กๆมาค่ะ แล้วเราก็จะนำใส่ขวดที่เราเตรียมไว้ เราจะใช้สบู่หนึ่งก้อนกับน้ำเกลือหนึ่งขวดเลยนะคะ ดูว่านี่นะคะ ความแข็งมันก็ไม่ได้แข็งมาก ฉะนั้นถ้าเราซื้อมาแล้วใช้เฉพาะสบู่ สมมติไม่ซื้อน้ำเกลือ มันยุ่งยาก ไม่อยากจะทำให้เป็นสบู่เหลว แต่เราจะใช้ส่วนที่เป็นสบู่เลย เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็นำไปฟอกผิวได้เลย อันนี้พอหั่นได้เป็นชิ้นแล้วเราก็จะหั่นแบบนี้นะคะ ทั้งหมดแล้วใส่ขวดกันค่ะ และเมื่อหั่นสบู่เป็นก้อนเล็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำเกลือค่ะ ที่เราเตรียมไว้ลงไปให้หมดทั้งขวด หรือว่าให้เต็มขวดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ และเมื่อใส่น้ำเกลือเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะพักส่วนผสมที่เราทำได้เนี่ยนะคะ โดยการปิดฝาพักทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะ ส่วนที่เป็นสบู่ก้อนๆที่เราเห็นก้อนเล็กๆ จะหายละลายไปกลายเป็นสบู่เหลว แล้วมาดูวิธีการใช้กับมนค่ะ ได้ผลชัดเจนจริงๆนะ และที่เห็นก็เป็นถ้วยน้ำเกลือผสมสบู่เบนเนตซึ่งกลายเป็นสบู่เหลวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวในถ้วยเนี่ยจริงๆเป็นสูตรที่มนทำใช้ก่อนหน้านี้แล้วค่ะ เพราะลองใช้แล้วดีจริงจึงมาแนะนำเพื่อนๆบอกต่อ แบ่งใส่ถ้วยมาเพราะว่าด้วยความที่ขวดที่มนทำก่อนหน้านี้เป็นขวดทึบๆ เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นฉะนั้นมนก็เลยแบ่งใส่แบบนี้มานะคะ และเวลาที่เราใช้ก็ปกติเลยค่ะ เหมือนการอาบน้ำทั่วๆไปปกติอาบน้ำให้ทั่วตัวลดตัวให้เปียกแล้วใช้สบู่ที่เราใช้ร่วมกับถุงตีฟองหรือจะใช้เป็นใยบวบใยขัดตัวแบบไหนก็ได้ค่ะ แรกๆในสัปดาห์แรกมนแนะนำว่าทำแล้วไม่แนะนำให้ฟอกให้ขัดถูให้ทั่วและล้างออกได้เลย ยิ่งโดยเฉพาะคนผิวแห้งนะคะ ใช้แบบนี้และทำแบบนี้ก่อนสักหนึ่งสัปดาห์เพื่อปรับสภาพผิวให้ผิวเข้าสู่ภาวะสมดุลก่อนแล้วเราถึงจะใช้วิธีการพอก หลังจากที่เราใช้สบู่และน้ำเกลือประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ หลังจากนั้นมนแนะนำว่าควรจะพอกทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที ขัดตัวให้ทั่วแล้วจึงล้างออก ความขาวใสมนบอกเลยสูตรเนี้ยช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า สร้างเซลล์ผิวใหม่ ทำให้ผิวสว่าง กระจ่างใสได้แบบชัดเจนมากค่ะ แล้วเดี๋ยวมนจะพักทิ้งไว้ประมาณ สาม นาที แล้วเดี๋ยวไปล้างออกมาดูกันค่ะ ว่าขาวใสอย่างที่มนแนะนำหรือเปล่า นี่มนทำข้างซ้ายนะคะ ทำข้างเดียว และเดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจาก สาม นาทีว่าขาวใสอย่างที่พูดจริงไหมค่ะ แล้ววินาทีจากนี้ไปดูค่ะ ว่าใสจริงไหมนี่เห็นจะเห็นว่าต่างเลยเห็นไหมคะ คือมันมีความขาวและสว่างขึ้นนี่นึกออกเลยนะคะ ด้วยความที่น้ำเกลือมนบอกเลยว่าหลังใช้เราจะรู้เลยว่าผิวเราเนี่ยลื่นๆ มีความลื่นขึ้นเลยค่ะใสมากนี่มองได้เลย ช่วยทำให้ผิวเราลื่นแล้วความรู้สึกตรงที่เหมือนมีจุดด่างดำอะค่ะ มันจะใสขึ้น แล้วทำให้รู้สึกว่าเวลาที่เราลูบไปเนี่ยผิวเราเนียนขึ้นหลังจากที่พอกไปแล้วสามนาที อย่างที่มนบอกคือช่วงแรกคนที่เริ่มใช้ เวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับผิวขาวควรจะใช้แล้วไม่ควรพอกนาน ไม่ควรพอกทิ้ง เพราะผิวเรายังปรับสภาพไม่ได้ เราควรจะใช้แล้วล้างออกเลย แล้วก็บำรุงด้วยครีมที่เราใช้เป็นประจำค่ะ ซึ่งมนไปล้างออกแล้ว มนก็ใช้ครีมบำรุง ครีมทาผิวทั่วๆไปที่มนใช้ทุกวัน แล้วก็สภาพก็เนี่ยแหละ อย่างที่เห็นคือปรับปลื้มมาก นี่ ความสว่างกระจ่างใสเห็นชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ ใครที่มองหา สิ่งที่หรือผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยทำให้ผิวขาวขึ้นและดูดีขึ้นนะคะ หลังจากที่เจอแดดเจอปัญหาสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผิวเรามีปัญหาลองทำใช้ดูค่ะ สูตรนี้ได้ผลจริงมน confirm ใช้ดีบอกต่อนะคะ ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปใหม่ๆหวังว่าสาระคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนจากไปด้วยนี่นะคะลาด้วยผิวที่นี่มีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ